Hello，大家好，今天我们就一起来学习汉语吧。因为我自己也是想恢复自己的汉语，因为我是很长时间了没有使用汉语的。อ่า สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาจีนด้วยกัน คือตัวผมเองก็ไม่ใช่ว่าเก่งอะไรมากมาย แต่ด้วยความที่ผมเองไม่ใช้ภาษาจีนมาเนิ่นนาน ก็กลัวว่าตัวผมเองจะลืมภาษาจีนเลย เป็นการทบทวนความจำภาษาจีนของตัวเองด้วย เพื่อเป็นการไม่ลืม ก็เลยอ่าอาจจะเป็นสอนคนที่ยังไม่มีพื้นฐานภาษาจีนและสนใจในการเรียนภาษาจีน และไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นการเรียนภาษาจีนจากอะไร เห็นภาษาจีนก็อาจจะคิดว่าภาษาจีนนั้นเป็นภาษาที่ยาก เพราะว่าตัวอักษรแต่ละตัวอักษรก็มีตั้งมากมายเยอะแยะมากมาย ขีดนู้นขีดนี้เยอะแยะไปหมดยากต่อการจำ การที่จะเรียนภาษาจีนให้ มีความ เรียกว่าอะไรดีนะ เรียกว่า มีคุณภาพแล้วกัน คือเราควรเริ่มเรียนจากพื้นฐาน การเรียนพื้นฐานภาษาจีนก็คืออะไร ควรเรียนจากไหน ผมว่าการที่เราจะเรียนภาษาจีนที่ถูกต้องและออกเสียงได้ตรงกับเจ้าของภาษา อย่างแรกเราควรจะ ฝึกการออกเสียงให้ถูกต้องก่อน การออกเสียงให้ถูกต้อง ก็ต้องเรียนรู้จากพินอิน แล้วพินอินคืออะไรล่ะ พินอินก็คือการออกเสียงภาษาจีน คือการนำตัวอักษรภาษาอังกฤษมาแทนที่ด้วยเสียงภาษาจีน เป็นสระพยัญชนะ เพื่อใช้ในการสะกดตัวอักษรแต่ตัวอักษรให้ถูกต้อง แล้วเรามาดูกันครับว่า พินอินนั้นหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับพินอินหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ตัวหนังสือตัวหนังสือผมอาจจะแย่ๆไปหน่อยแต่ผมก็ค่อนข้างอายนะครับ อ่า ตัวนี้คือ หมู่อินหมู่ก็คือพยัญชนะ มีทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบสาม ตัว เรามาเริ่มออกเสียงกันทีละตัวเลยนะครับ ป พ ม ฟ เต เท เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี ซ ช ช ร ซ ช ซ อี อู อา อ เอ อี อู ยู ไอ เอ ว I O O U เย เย เอ อัน เอิน อิน อัน เยน อัง เอิง อิง อง ทุกคนอ่านออกเสียงภาษาจีนในพินอินของแต่ละตัวค่อนข้างจะแบบรู้สึกว่างงอาจจะค่อนข้างจะยาก อ่า เราสามารถไปหาตามใน Google ได้ครับว่าพินอินแต่ตัวออกตัวอักษรยังไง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  แต่ละตัวอักษรมีเสียงยังไง ให้เราท่องจำแต่ตัวแต่ตัว แล้วฝึกการผสมคำ และเมื่อเรารู้จักการผสมคำแล้ว เราก็สามารถสะกดคำแต่ตัวแต่ตัวอักษรของภาษาจีนได้อย่างถูกต้องและชัดเจน วันนี้ผมอาจจะพูดค่อนข้างงงๆไปหน่อยก็เป็นคลิปแรกของผม เพราะว่าตัวผมเองก็เป็นคนค่อนข้างจะอายกล้อง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ออกมาพูดอย่างนี้ ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ที่ตัวเองพอจะมีเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนที่มีความสนใจในการศึกษาภาษาจีน ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมเองก็ค่อนข้างจะอายมากมาย ขอบคุณครับทุกคน